ผม สองสี่ ตัว E นะครับมาแล้วอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้บอกเลยว่าอย่างหล่อนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับงานสวยงานใหม่อีกหนึ่งคันเลยคุณผู้ชมบอกเลยว่างานดีแน่นอนได้แคดดี้บอยไปด้วยนะครับได้มาสี่ประตูยกสูง เกียร์ออโต้ครับผมบอกเลยว่าสุดจัดนะครับคันนี้อยู่ในโฉมปี สองพันยี่สิบ ภายในอย่างใหม่นะครับภายในอย่างกริปนะบอกเลยว่าดูดีมากๆพวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction หัวกงหัวเกียร์บอกเลยว่าใหม่นะครับกริปแน่นอนนะครับเบาะหลงเบาะหลังสภาพสวยคัดเกรดเอคุณผู้ชมใครที่ชอบใครที่สนใจนะครับดูคลิปนี้ให้จบผมเชื่อว่าคุณผู้ชมตัดสินใจได้แน่นอนไปดูคลิปเต็มกันได้เลยครับ เอาครับผมมี Toyota Revo นะครับมาอีกแล้วนะครับสำหรับ สองจุดสี่ ตัว E นะครับตัวนี้เกียร์ออโต้นะครับสภาพนี้สวยกริบเลยคุณผู้ชมงานดีแน่นอนนะครับสีมุมเหลี่ยมตัวรถทั้งคันเนี่ยบอกเลยว่าเลี่ยมบอกเลยว่าใหม่นะครับใครที่ชอบใครที่กำลังตามหานะครับจัดคันนี้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับสภาพนี้สวยกริบเลยคุณผู้ชมใครที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องหลังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับผมต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวที่ อ่านะกดติดตามไว้แล้วนะครับผมหรือว่ายังไม่ได้กดติดตามนะกราบสวัสดีมาณตรงนี้ก่อนเลย และนานทีนะครับจะมาสักทีคุณผู้ชมสำหรับ สองสี่ อี ปี สองพันยี่สิบ แล้วราคาคันนี้บอกเลยว่าสุดจะสวยนะครับอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอาไปใช้งานยาวๆเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับราคาดีเลยคุณผู้ชมคันนี้ได้สี่ประตูเกียร์ออโต้ครับผมกรอบโคมนะครับทั้งสองฝั่งนี้บอกเลยว่าใสสวยนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าไปก็พบนะครับช่องลงช่องลมทุกอย่างนะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหักนะครับมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้ากรอบโคมบอกเลยว่าใสกริกนะครับตะเข็บด้านข้างนี่รอยอ้ารอยแตกไม่มีนะครับ ซุ้มล้อนะครับบอกเลยว่าสวยคมและสีเหลี่ยมมุมคมสันตัวรถเนี่ยอย่างเลี่ยมคุณผู้ชม ใหม่สวยเป็นที่สุดนะครับคันนี้ในส่วนของตัว ฝากระโปรงนะครับผมสันเหลี่ยมมุมตัวรถนะครับไม่มีรอยบุบรอยรักยิ้มนะครับผมสภาพดีสุดๆนะครับกระจังด้านหน้าเนี่ยเป็นโครเมียมตัดกับสีดำเป็นโนแบ็กมาอย่างดีเลย เอาไปใช้ยาวๆเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับผมตัวฟิล์มติดเรียบร้อยรอบคันนะครับงานกริปงานใหม่แน่นอนนะครับคันนี้ในส่วนของตัวกระโหลกซุ้มล้อนะครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับ นี่เป็นไง ตัวโช้คนะครับตามสีโรงงานไปก็พบนะครับ หัวน็อตไม่มีกระดิกเลยคุณผู้ชม งานดีนะครับคันนี้คัดเกรด A แน่นอนนะครับบางคงบางคนคมกริปนะหัวน็อตทุกอย่างคมสวยนะครับล้อแม็กเนี่ยได้อัลลอยสภาพอย่างดีคุณผู้ชมดูดิ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับยางใหม่นะครับผม เฮ้เป็นไงตะคงตะเข็บทุกอย่างนะครับดูดีมากๆนะครับผมตาโลโก้ Hilux ชัดเจนกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวครบๆนะครับผม นี่เป็นโครเมียมอย่างสวยเลย ในส่วนของตัวที่จับนะครับด้านหน้าด้านหลังเนี่ยนะ เงาวิ้งเลยคุณผู้ชมฟิล์มติดแล้วด้วยเรียบร้อยรอบคันนะครับ ในส่วนของตัวภายในนะครับผม ตาโลโก้โตโยต้านะครับคมๆชัดๆนะพวงมาลัยเป็น multifunction เครื่องเล่นวิทยุนะครับแท้เดิมโรงงานหัวเกียร์บอกเลยว่าใสกริกนะครับนี่ มาสุดมาคมนะครับคันนี้หัวน็อตไม่มีรอยแกะนะครับ ไม่มีรอยแกะรอยไขเลย ตัวแผงประตูเนี่ยสวยสดงดงามแน่นอน ลองเอาไปใช้ดูนะคุณผู้ชมบอกเลยว่าเอาไปใช้ยาวๆเนี่ยบอกเลยคุ้มๆนะครับ หัวนุ่งหัวน็อตทุกอย่างนะเมคอาร์ตเนี่ยบอกเลยว่าคมกริบนะครับ สภาพอย่างดีscuff plate ตาโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะ หัวน็อตตัวแผงประตูนะครับ ไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับผม นี่ มาสุดเลยคุณผู้ชม รอแน่นอนนะครับ รอแน่นอนนะ สียังใหม่เลยนะคันนี้ โหนี่ ในส่วนของตัวเบาะด้านหลังนะครับผมสภาพอย่างสวยกว้างขวางมากๆเลยคุณผู้ชม ตัวฝ้าด้านบนไม่มียันไม่มีเจิมนะ เบาะแน่นๆ เบาะตึงๆนะครับ เอาไปใช้ยาวๆเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ตัวนี้นะเหลือแค่สติกเกอร์นะครับผมตัวนี้มันเก่าจัดๆแล้ว เดี๋ยวเราต้องเอาออกนะครับผมเพื่อที่จะเดี๋ยวติดให้ใหม่นะครับผมคันนี้โอ้โห ในส่วนของตัว Carry Boy นะครับมีไปครบนะล้อแม็กนะครับอัลลอยขอบสิบเจ็ดนะครับผมสภาพสวยดูดี บางคนนะครับหมุดหมดทุกอย่างแท้เดิมโรงงานนะครับคัดซีแหนบเพลาทุกอย่างคมกริบนะครับ ในส่วนของตัวกระโหลกซุ้มล้อเนี่ย สวยสดงดงามมากๆนะครับผม นี่เป็นไงช่วงลงช่วงล่างนะครับสนงสนิมไม่มีเกาะนะล้อแม็กนะครับได้เป็นอลลอยขอบสิบเจ็ดนะครับมาพร้อมในส่วนของตัวยางเนี่ยปีสองพันยี่สิบสี่นะ คันนี้หล่อมากนะครับคันนี้หล่อมากบอกเลยว่าอย่างคุ้มนะครับไฟท้ายนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหักนะครับผมกันชนด้านหลังเนี่ยสแตนเลสอย่างหนาอย่างแน่นนะครับสแตนเลสอย่างดีเลยตาโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับนี่เห็นตัวงานที่จับด้านหลังเป็นโครเมียมพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ในส่วนตัวแคริบอยด้านในนะครับแม็กไลเนอร์นี่บอกเลยว่าอย่างใหม่อย่างเรียมนะครับคันนี้ตาโลโก้ไฮรักตาโลโก้ตัว E นะครับ ตาโลโก้รีโวคมชัดนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหักนะสำหรับตัวไฟท้ายทั้งสองฝั่งนะครับสวยกริบแน่นอนนะสวยกริบแน่นอน หัวน็อตนะครับอย่างคมคุณผู้ชมนี่ หัวน็อตไม่มีรอยแกะเลยครับผม นี่ สี่ แอล สี่ อาร์ มีไปแบบครบๆนะครับโครงสร้างด้านหลังนะครับบอกเลยว่าสวยกริบ นี่เป็นไง หัวน็อตเป็นไงคมๆนะครับ เมคอาร์ตชัดเจนนะครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขแน่นอนเมคอาร์ตคมชัดทุกจุดครับผมแม็กไลเนอร์สวยสดงดงามนะ คันนี้ลองดูนี่ครับเอาไปใช้งานยาวๆเนี่ยบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนช่วงลงช่วงล่างนะครับบอกเลยว่าสวยกริบครับผม ยางอะไหล่มีไปครบๆนะครับ ตัวโช้คแหนบเพลาทุกอย่างคมสวยนะครับ ลองดูนะคุณผู้ชมนะงานดีนะครับคัดเกรด A แบบนี้หายากแน่นอนนะครับผมสติกเกอร์ Prerunner ติดไปครบๆครับผมล้อแม็กเนี่ยอัลลอยล้อที่สามเนี่ยไม่มีริ้วไม่มีรอยเช่นกันตัวยางนี่ค่อนข้างใหม่นะครับช่วงล่างสวยเห็นไหม นี่ ห้าแสน สี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับอยู่ในโฉมปีสองพันยี่สิบดูหมุดทุกอย่างเลยคุณผู้ชม นี่ยางใหม่นะครับ ล้อแม็กอัลลอยอย่างสวยนะครับ ตัวยางนี่สวยกริบเลย แม็กขอบสิบเจ็ดนะครับ บันไดข้างสมบูรณ์นะครับคันนี้ ริ้วรอยก็น้อยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยไม่มีเลยดีกว่านะครับ ไม่มีเลยนะครับ สีมุมเหลี่ยมตัวรถนะครับผมที่จับเป็นโครเมียมตัวฟิล์มติดแล้วรอบคันนะครับ ตัวเบาะแน่นๆ สวยๆ ตึงๆนะครับคันนี้เบาะนี่งานดีเลย ตัวฝ้าด้านบนนะครับ ไม่มียันไม่มีเจิมนะ งานใหม่ๆนะครับคันนี้เอาไปใช้กันยาวๆนะ ใครชอบนะครับผมก็สามารถติดต่อเบอร์หรั่งตอนนี้ได้เลยนะ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง ครับผม หรือสามารถแอดไลน์เบอร์หลังได้นะครับ ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลย ใครอยากมาดูรถจริงนะครับ สามารถมาติมาติงรถด้วยตัวเองกันก่อนได้นะครับ ผมอยู่สี่แยก อ่า อ่าอยู่เส้นสุวินทวงศ์นะครับ อยู่เส้นสุวินทวงศ์นะคันนี้ก็ค่อนข้างคุ้มนะครับ อันนี้จะเป็นสาขาที่สาขาใหญ่เลยนะสำหรับบริษัทเพชรยนต์นะครับ จริงๆ ผมจะอยู่ประจำที่สาขาหนึ่งนะเสรีไทยหกสิบแปดแยกที่หนึ่งนะครับคันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นโลครับผม ได้ปี สองพันยี่สิบ เลยนะ อ่า น่านับจากปี สองพันยี่สิบ มาก็อยู่ rate วิ่งปีละประมาณ สองหมื่น กว่าโลนะ สองหมื่น นิดๆนะครับเครื่องวิทยุแท้เดิมโรงงานนะครับ ตัวโซนแอร์นี่บอกเลยว่าฉ่ำๆเย็นๆแน่นอน หัวกงหัวเกียร์สายกริ๊กครับผม Eco Mode Power Mode มีไปครบๆนะครับ คันนี้บอกเลยว่าครบเครื่องสุดๆนะ cool box กล่องเก็บความเย็นในรถมีไปเรียบร้อยนะครับ เก๊ใส่ของกว้างขวางสภาพสวยเลย เอาไปใช้กันยาวๆนะ ใครที่ชอบ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเบอร์หลังกันเข้ามาได้นะครับ ที่ อ่าศูนย์ เก้า แปด นะ หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง ครับผม หรือสามารถแอดไลน์เบอร์หลังได้เลยนะครับ ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้นะ ถ้าอยากมาดูรถจริงนะครับ ก็สามารถมาติมาติงรถด้วยตัวเองกันก่อนได้นะครับ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มแน่นอนนะครับผมล้อหมูล้อแม็กนี่สวยกริบเห็นไหมยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โครงสร้างนะครับ กระโหลกซุ้มล้อด้านในนะ สวยกริบนะครับผม ตัวโช้คแต้มสีโรงงานไปครบๆนะครับ ตัวกระโหลกซุ้มล้อนี่อย่างสวยเลยนะ รอยทรงรอยซีลนะครับแท้เดิมโรงงานเลย งานดีนะครับ งานใหม่ๆคุณผู้ชมอีกหนึ่งคันนะ สนใจนะครับ ก็สามารถนะครับแอดไลน์หลังได้นะครับที่ เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ บอกเลยว่าครบสมบูรณ์สุดๆนะ อ่ะเดี๋ยวพาดูในส่วนของตัวนะครับ ห้องเครื่องยนต์นะครับผม สองจุดสี่ จี ดี Engine Boost Super Power นะครับ ตัวนี้แรงบิดสูงในรอบต่ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ บอกเลยว่าออกตัวดีที่สุดแล้ว สำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านคุณผู้ชมดูดิ งานดีเลย ตัวฉนวนกันความร้อนด้านหลังเครื่องนะครับ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ ในส่วนตัวหม้อลมเบรกนี่สวยสดงดงามแน่นอนครับผม เอ บี เอส ตามสีโรงงานไฟก็ครบนะครับ รอยซีลด้านข้างนะครับแท้เดิมโรงงานนะคุณผู้ชมนะ <laughs> ยังสุดเลยนะคันนี้นะครับ คันเบ้าไฟหน้านะครับ คันกงคันกลางบอกเลยว่าสวยกริบ หมุดเหมือนทุกอย่างแท้เดิมโรงงานทั้งหมดครับผม ตาโลโก้โตโยต้านะครับแต้มสีโรงงานมาครบหมดนะ งานสวยนะครับ แอล อาร์ มีไปแบบครบๆครับผม คันเบ้าไฟหน้าเนี่ยสวยกริบเลย แบตเตอรี่ลูกใหญ่นะครับ ตัวนี้เอาไปใช้ยาวๆได้เลยนะครับ แผ่นเพจปี สองพันยี่สิบ นะครับผม สติกเกอร์มอกติดไปครบๆฉนวนกันความร้อนด้านหลังเครื่องนะครับ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ ท่อแอร์สายฟงสายไฟทุกอย่างบอกเลยว่าใหม่หมดจดครับผม หัวน็อตนะครับ ฝากระโปรงไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับคันนี้ตัวฟูกด้านบนฝากระโปรงอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ หมุดหมดทุกอย่างนะครับผมเมคอาร์ตคมชัดนะครับ สติกเกอร์ติดจากโรงงานไปก็ครบนี่หัวนงหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับเมคอาร์ตทุกอย่างบอกเลยว่าชัดเจนพร้อมปั๊มตาโตโยต้านะครับไปแบบครบเครื่องนะคันนี้หาที่ติไม่เจอจริงๆคุณผู้ชมสิบดาวเอาไปสิบเอ็ดดาวได้ไหมงานสวยอีกหนึ่งคันคุณผู้ชมใครที่ชอบใครที่สนใจนะครับรีบติดต่อเบอร์หรั่งกันมาด่วนๆนะ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะครับหรือสามารถ add ไลน์เบอร์หรั่งได้เลยนะครับที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้นะใครอยากมาดูรถจริงนะครับผม add ไลน์มาเลยนะครับเดี๋ยวส่ง location ไปให้ดูนะครับบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าต่อการซื้อแน่นอนจองให้ไวจองให้ทันนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวหรั่งขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกับหรั่งใหม่ได้แน่นอนนะครับในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆครับ